ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีท่านประธานในพิธีนะคะ ท่านสิบเอกหญิงผกาพันธ์นิ่มเรือง ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองไทรม้า และขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่พิธีการเปิดโครงการคลองสวยน้ำใส ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ในลำดับแรกนะคะ ขออนุญาตแนะนำคณะผู้บริหารค่ะ เทศบาลเมืองไทรม้านะคะ ท่านแรกค่ะ ท่านประธานในพิธีค่ะ ท่านสิบเอกหญิงผกาพันธ์นิ่มเรือง ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองไทรม้าค่ะ
เรียนท่านปลัดเทศบาลเมืองไทรม้า หัวหน้าส่วนราชการ ตัวแทนจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเขตเทศบาล ตัวแทนจากโรงเรียนวัดแดง นนทคุณพิพัฒน์ราชอุปถัมภ์ ตัวแทนจากโรงเรียนชุมชนวัดไทรม้า และผู้เข้าร่วมการอบรมทุกท่าน สถานการณ์ปัจจุบันแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง มีสภาพที่เปลี่ยนแปลงไปมากอย่างชัดเจน ซึ่งเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา ในอดีตประชาชนได้ใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค การเกษตรกรรม คมนาคม และอุตสาหกรรม ปัจจุบันเราไม่สามารถนำน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยามาอุปโภคได้อย่างในอดีต เนื่องจากความเจริญเติบโตของชุมชน การเพิ่มคุณ การเพิ่มขึ้นของบ้านจัดสรร บ้านเช่า อาคารชุด คอนโด และการบุกรุกล่วงล้ำลำน้ำเพื่ออยู่อาศัย ประกอบกับประชาชนส่วนใหญ่ขาดความตระหนักถึงความสำคัญของแม่น้ำ รวมไปถึงยังขาดความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีการทิ้งขยะสิ่งปฏิกูลจากครัวเรือนลงสู่แม่น้ำ หรือแหล่งระบายน้ำโดยตรง มิได้ผ่านการบำบัดในเบื้องต้น จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เน่าน้ำเน่าเสียครับ เทศบาลเมืองไทรม้าตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องดังกล่าว จึงได้มีนโยบายสนับสนุนการดำเนินงานด้านอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง และเพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อมให้ดียิ่งขึ้น จึงได้จัดโครงการคลองสวยน้ำใสประจำปีงบประมาณ สองห้าหกแปด ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ในการจัดน้ำจัดการน้ำเสียจากแหล่งกำเนิดน้ำเสีย สอง เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูปรับปรุงคุณภาพน้ำในคลองให้ดีขึ้น สาม เพื่อปลูกจิตสำนึกและให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาแหล่งน้ำสาธารณะของชุมชน สำหรับการอบรมในวันนี้ได้รับความร่วมมือจากประชาประธานชุมชนและประชาชนในเขตเทศบาลเมืองไทรม้าทั้งสิบชุมชน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบ ท่าน และได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ หก นนทบุรี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเรียนเชิญสิบเอกหญิงผกาพันธ์นิ่มเรือง ปลัดเทศบาลเมืองไทรม้า ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองไทรม้า กล่าวเปิดโครงการคลองสวยน้ำใส ประจำปีงบประมาณ สองห้าหกแปด พร้อมทั้งให้โอวาทต่อไป
วันนี้ต้องเป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นวันดีในการที่ทำโครงการนะคะค่ะก็
ขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการรพสตทั้งสองแห่งนะคะผู้แทนจาก โรงเรียนในพื้นที่ท่านประธานชุมชนตลอดจนกรรมการชุมชนทุกท่านนะคะที่ให้ความสำคัญในวันนี้ เราก็ต้องขอบคุณจริงๆนะคะว่า ตั้งแต่ที่ปลัดปฏิบัติหน้าที่นายกมาท่านให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งทั้งส่วนราชการแล้วก็ทางชุมชนนะคะค่ะสำหรับโครงการคลองสวยน้ำใสเป็นโครงการที่เราทำเป็นประจำทุกปีเพราะส่วนหนึ่งนะคะนอกจากที่เราจะปลุกจิตสำนึกให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมคลองแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีการเพิ่มสิ่งดีๆเข้าไปในคลองนะคะนอกเหนือจากการกำจัดผักตบชวาหรือแม้แต่กำจัดวัชพืชหรือว่าศาสตร์เลนนะคะสิ่งหนึ่งที่เราต้องเติมเข้าไปคือเรื่องของจุลินทรีย์เพื่อปรับปรุงคุณภาพน้ำ เนื่องจากว่าเรามีการใช้น้ำมีการเขาเรียกว่าถ่ายเทของเสียลงน้ำเป็นประจำดังนั้นเราต้องเอาใจใส่เขารักเขาเนื่องจากคนบ้านเราเนี่ยจะอยู่ชุมชนมีคลองต่างๆมากมายนะคะซึ่งก็เป็นนโยบายสำคัญกับท่าน ได้นายกนะคะเทศมนตรีเมืองไทรม้าที่จะเข้ามารับตำแหน่งในอีกระยะเวลาใกล้ๆนะคะซึ่งได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งว่า เราอยู่กับชุมชนเราอยู่กับธรรมชาติเราอยู่กับพื้นที่ที่เป็น สิ่งที่หล่อเลี้ยงพวกเราอยู่นะคะเงินคนต้องฝากทางชุมชนทางกรรมการชุมชนแล้วก็รวมถึงท่านประธานแล้วก็ส่วนราชการช่วยนะคะช่วยในเรื่องของการ ให้ความรู้ในกรณีที่มีชาวบ้านชาวบ้านมาถามหรือว่าการใช้ชีวิตร่วมกับชุมชนร่วมกับคลองว่าเราต้องรักนะคะ เรารักคลองคลองก็รักเรานะคะเพราะว่าอย่างที่ปลัดนำเรียนว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องอยู่ควบคู่ไป จริงๆแล้วเนี่ยไทรม้าเป็นเป็นตำบลที่น่าอยู่นะคะพอเราเข้ามาข้างในแล้วเนี่ยความรู้สึกเราจะอยู่กับธรรมชาติตรงนี้เราอยากจะรักษาไว้นะคะแล้วก็หลายท่านเนี่ยเป็นกรรมการชุมชนเป็นประธานให้ความร่วมมือกับเทศบาลเป็นอย่างดีทุกโครงการเลยสามารถที่จะ สอดรับกับนโยบายต่างๆนะคะปลัดก็หวังว่าวันนี้โครงการดังกล่าวเนี่ยจะเป็นโครงการที่ดีที่เราจะทำงานร่วมกันตลอดไปเพราะยังไงแล้วความยั่งยืนของคลองความยั่งยืนของชุมชนเราเป็นสิ่งสำคัญนะคะค่ะก็ได้เวลาสมควรแล้วนะคะก็ขออนุญาตเปิดโครงการคลองสวยน้ำใสประจำปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้โครงการนี้ได้ดำเนินการทำโครงการให้ประสบความสำเร็จในวันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมวันนี้ขออนุญาตเปิดการอบรมในวันนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะร่วมมือกันในการที่ทำ เอ็ม ยู แล้วก็ช่วยกันโยนจุลินทรีย์ในคลองนะคะค่ะก็ขออนุญาตเปิดโครงการค่ะ
ลงนามความร่วมมือนะคะลง เอ็ม โอ ยู นะคะระหว่างเทศบาลเมืองไทรม้ากับตัวแทนจากจากประชาชนทั้งหกหมู่ค่ะโรงเรียนในพื้นที่ตำบลไทรม้าและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเขตเทศบาลเมืองไทรม้าค่ะ ค่ะลำดับที่หนึ่งนะคะเรียนเชิญประธานชุมชนบ้านวัดแดงค่ะคุณวรภาสายแย้มค่ะ ลำดับต่อไปนะคะตัวตัวแทนชุมชนบ้านบางกำลังนะคะคุณสุชาภักดิ์กุบัวเงินค่ะ และลำดับต่อไปค่ะประธานชุมชนบ้านคลองหลุมมะดันนะคะคุณสมฤทัยเสือปานค่ะ ลำดับต่อไปค่ะประธานชุมชนบ้านเปลี่ยนสุขนะคะพระนั่งเกล้า คุณแสงจันทร์สำกำปังค่ะ เรียนเชิญค่ะค่ะ บันทึกข้อตกลงนะคะความร่วมมือในวันนี้นะคะทำเพื่อปรับปรุงคุณภาพน้ำนะคะดูแลรักษาแหล่งน้ำสาธารณะของชุมชนค่ะและเพื่อเป็นการฟื้นฟูและคืนความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินะคะในบริเวณคลองในเขตเทศบาลเมืองไทรม้าของเราค่ะ
ขอมองกล้องก่อนนะครับ หนึ่งสองสาม ขอพูดนะครับ
ค่ะมองกล้องนะคะ
หนึ่งสองสาม เสร็จเลยครับ
ค่ะลงลงน้ำได้เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญประธานชุมชนบ้านไทรม้าเหนือนะคะคุณอัญชลีก้อนทองค่ะ ชุมชนบ้านไทรม้าใต้นะคะคุณอัมพลมนเทียนค่ะ ประธานชุมชนหมู่บ้านซื่อตรงรัตนาธิเบศรค่ะคุณเจนนิสฟูตระกูลค่ะและชุมชนบ้านวัดเพลงคุณประภาจาเพียรลาภค่ะ
ขอถ่ายรูปก่อนนะครับ
ค่ะ
ผมก็นะครับ
มองกล้องน้องเซนนะคะ
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวออฟแป๊บนึง โอเคครับหนึ่งสองสาม ครับ ไปได้เลยครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะวันนี้เทศบาลเมืองไทรม้านะคะได้ลงบันทึกข้อตกลงนะคะ เอ็ม โอ ยู ในเรื่องของโครงการคลองสวยน้ำใสนะคะกับประชาชนในพื้นที่ตำบลไทรม้าค่ะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านวัดแดงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านไทรม้าเหนือ และ โรงเรียนชุมชน วัดไทรม้าค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญประธานชุมชนบ้านบางประดู่นะคะคุณพัฒนันฮิรันมโนศักดิ์ค่ะ และประธานชุมชน ประธานชุมชนบ้านบางอ้อนะคะ คุณราตรีราชอุดมค่ะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านวัดแดงนะคะคุณสนั่นแตงบัวค่ะและผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านวัดไทรม้าเหนือนะคะคุณสิรินันท์สืบกินอนค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะเซ็นได้เลยค่ะ ค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะเดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะเราจะร่วมกัน โยนจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะคะลงแหล่งน้ำนะคะเพื่อปรับสภาพน้ำร่วมกัน อย่าเพิ่งกลับกันนะคะ เดี๋ยวมีอบรมให้ความรู้ก่อนนะคะ อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับความสำคัญของแหล่งน้ำนะคะและก็การ จัดการน้ำเสียในชุมชนค่ะ โดยวิทยากรนะคะนักวิชาการสิ่งแวดล้อมชำนาญการค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณก่องการวิถาธานังค่ะ
ค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็คงไม่รบกวนเวลานานนะคะ สักไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะคะ ขอบขอบคุณนะคะที่อยู่ฟัง ค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอนั่งนะคะ ไม่ถนัดยืนพูดค่ะสำหรับวันนี้ค่ะที่จะมาให้ความรู้พี่ๆทุกท่านนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสำคัญของน้ำนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของน้ำเสีย แล้วก็การจัดการน้ำเสียที่เกิดขึ้นในครัวเรือนในชุมชนนะคะ ว่า เรามีน้ำเสียเกิดขึ้นเนี่ยเราจะจัดการยังไงนะคะ รวมถึงถังดักไขมันนะคะ ซึ่งคิดว่าหลาย ๆ บ้านเนี่ยอาจจะยังไม่มีถังดักไขมันนะคะ เวลาล้างจานเนี่ยน้ำน้ำเสียอาจจะลงที่ท่อระบายน้ำหรือว่าแหล่งน้ำเลยนะคะ เรื่องเรื่องของน้ำอะค่ะน้ำเนี่ยก็เป็นทรัพยากรที่ มีอยู่บนโลกนะคะ ที่หมุนเวียนเรื่อยๆ มีตลอดเวลานะคะ เนื่องจากว่าเวลาที่แสงแดดส่องลงมาที่ทะเลหรือมหาสมุทรนะคะพวกน้ำเหล่านี้มันจะเกิดการระเหยไปบนข้างบนนะคะ แล้วก็จะเกิดความเย็นแล้วก็จะเกิดเป็นละอองน้ำรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มเมฆค่ะ พอรวมกลุ่มกันมากๆอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เกิดเป็นฝนหยดลงมาที่โลกทำให้น้ำเนี่ยเกิดเป็นวัฏจักรหมุนเวียนทำให้โลกเนี่ยมีน้ำเกิดขึ้นตลอดเวลานะคะ เรียกว่าวัฏจักรน้ำนั่นเอง